สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณข่วงเมืองน่านนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้อีกสักครู่หนึ่งจะเป็นสถานที่ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับมหกรรมเครื่องเงินและผ้าทอเมืองน่านครั้งที่4นะครับภายใต้ชื่องานว่าเทศกาลดอกชมพูภูคาบานผ้าเงินน่านสู่อาเซียนน่าน Silver and Textiles Festival 2017 เราไปติดตามบรรยากาศในงานกันครับ ซึ่งงานในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านวรกิติศรีทิพากรเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานมหกรรมเครื่องเงิน และผ้าทอเมืองน่าน ครั้งที่ 4 ภายใต้ชื่องานเทศกาลดอกชมพูภูคาบาน ผ้าเงินน่านสู่อาเซียนประจำปี 2560 ในวันนี้นะครับ
5 4 3 2 1
คุณผู้ชมครับวันนี้มีกิจกรรมการแสดงบนเวทีมากมายให้ทุกท่านได้ติดตามกันครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมของลูกหลานชาวจังหวัดน่านนะครับการแสดงแบบเครื่องเงินและผ้าทอเมืองน่านซึ่งมีความสวยงามมากๆครับนอกจากนี้พบกับนางเอกช่อง3จากละครเรื่องนางอายน้องนิชากันด้วยครับ
ประเพณีของเมืองเหนือ
ครับ
หรือว่าผ้าหรือว่าเครื่องประดับมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์แล้วไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะก็จริงๆคนรุ่นใหม่ต้องอนุรักษ์ไว้เลย
ครับ
ค่ะมันมีคุณค่ามากจริงๆค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้รับเกียรตินะคะจากศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีค่ะที่จะมาร่วมขับขานนะคะบทเพลงขลุ่ยอันไพเราะให้พวกเราได้รับฟังกันด้วย
เมื่อกี้เห็นน้องๆร้องเพลงถวายพระองค์ท่านแล้ว ขออนุญาตท่านผู้เกียรติทุกท่าน ร่วมร้องเพลงนี้ถวายพระองค์ท่านเช่นกันนะ ร่วมร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีไปพร้อมๆกับเสียงขลุ่ยของ
และนอกจากนี้แล้วยังมีการประกวดร้องเพลงบทเพลงของพ่อในงานครั้งนี้อีกด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าอยากจะช็อปกันเราก็ยังมีกิจกรรมสินค้านาทีทองในงานครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวน่านทุกคนนะครับผมจ้ำคลพิษเจ้าของเพลงขัดใจครับผมสวัสดีครับ ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว เดินเพียง
พบกันใหม่ในมหกรรมเครื่องเงินและผ้าทอเมืองน่านครั้งที่ 5 ในปีต่อไป
ค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ